ต้องการตัดกระดาษที่มีขนาดความกว้างนะครับ105เซนติเมตรยาว210เซนติเมตรนะครับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับและมีความยาวเป็นจำนวนเฉพาะนะครับมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับถ้าต้องตัดกระดาษไม่ให้เหลือเศษจะตัดกระดาษได้มากที่สุดกี่ใบนะครับ เขาต้องการตัดกระดาษให้ได้มากที่สุดนะครับ ต้องการตัดกระดาษให้ได้มากที่สุดแปลว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะครับจะต้องมีพื้นที่เล็กที่สุดนะครับ โอเคนะครับต้องมีพื้นที่เล็กที่สุดนะครับ ดังนั้นนะครับ ข้อนี้ทำยังไงครับ ข้อนี้นะครับ ไม่ใช่การหาหรมนะครับ หรมคืออะไรหรมคือหารร่วมมากนะครับก็คือการหาตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดนะครับแต่ข้อนี้ เราต้องการตัวหารร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ เพราะเราต้องการตัดกระดาษให้ได้จำนวนใบมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเราต้องการ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับดังนั้นเราต้องการตัวหารร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ ทำไงครับ เราต้องหาตัวหารร่วมของ105นะครับและ210นะครับ ถ้าเราจะหาตัวหารร่วมนะครับเราต้องหาตัวประกอบของแต่ละตัวก่อนครับเราจะหาตัวประกอบของ105ก่อนครับตัวประกอบของ105หายังไงครับใช้วิธีตั้งหารเลย5 2 10 5 1 5นะครับ3 7 21นะครับตัวประกอบของ105นะครับก็จะมี1 3 5 7นะครับ ตัวประกอบของ210นะครับมีอะไรบ้างครับตั้งหารครับ7 3 21นะครับ7 0ได้0 2 1 2นะครับเหลือเศษ1 2 5 10นะครับ3 5 15นะครับดังนั้น ตัวประกอบของ210ก็จะมี1 2 3 5และ7นะครับ ดังนั้นนะครับตัวหารร่วมของทั้ง
105 และ 210 มีอะไรบ้างครับ
ตัวหารร่วมก็จะมี1นะครับ มีอะไรครับ3นะครับ มีอะไรครับ5นะครับ และ7นะครับ เขาต้องการตัดกระดาษให้ได้มากที่สุดนะครับดังนั้นเราต้องการพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เล็กที่สุดนะครับดังนั้นเราต้องเลือกตัวที่เล็กที่สุดนะครับ เราเลือก1ได้ไหมครับ เลือกได้ไหม เลือก 1 ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ เขาต้องการด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ดังนั้น 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ ดังนั้นตัวที่น้อยที่สุดที่เป็นตัวหาร่วมนะครับ ในที่นี้ก็คือ 3 นั่นเองครับ ดังนั้น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แต่ละด้านจะมีขนาดเท่ากับ 3 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะแบ่งกระดาษขนาดกว้าง 105 เซนนะครับ และยาว 210 เซนนะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 3 เซนคูณ 3 เซน เราจะแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้กี่ลูกครับ เราก็นำ 105 นะครับ มาหาร 3 นะครับ ด้านกว้างนะครับ ดูว่าแบ่งด้านกว้างได้เท่าไหร่นะครับ 3 1 3 3 3 9 หรือเศษ1นะครับ 3 5 15 นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะได้ด้านกว้างเท่ากับ
35 ชิ้นนะครับ
ด้านยาวเราจะแบ่งได้เท่าไหร่ครับ ด้านยาวเราก็นำเอา 210 มาหาร 3 นะครับ 3 1 3 3 7 21 นะครับ 3 0 ได้ 0 นะครับ ดังนั้นด้านยาวเท่ากับ
70 ชิ้นนะครับ
ดังนั้นนะครับ เราจะแบ่งกระดาษนะครับที่มีขนาด 105 เซนคูณ 210 เซนนะครับ ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 3 เซนคูณ 3 เซนกี่รูปครับ นั่นก็คือนำ 35 คูณ 70 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 7 5 35 นะครับ 7 3 21 22 23 24 นะครับ ได้เท่ากับ 2,450 ใบนะครับ โอเคนะครับ เราจะแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด3คูณ3เซนนะครับ ได้ 2,450 ใบนะครับ โอเคนะครับ